ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับโกรฟีดพารวยก็ มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรัก หลังจากที่เราชมรายการผ่านไปแล้วว่าโกรฟีดเนี่ยมันใช้ได้กับสัตว์เศรษฐกิจสัตว์บกสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับวันนี้เราเลยมาเยี่ยมชมนะครับสวัสดีครับพี่ไอติม
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อย
พี่ไอติมค่ะ
ครับ
อยู่หมู่บ้านเดียกแทนโซ่หนองจอกค่ะ
แล้วปกติแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวน้อยที่ผมอุ้มอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นพันธุ์อะไรฮะ
ชื่อคุกกี้ค่ะ พันธุ์ชิวาว่า ค่ะ
มาจากประเทศไหนฮะ
ประเทศไต้หวันค่ะ
ท่านผู้ชมครับท่าน เห็นพันธุ์นี้แล้วท่านก็จะต้องทราบดีเลย นะฮะพันธุ์ไต้หวันเนี่ยที่ผมอุ้มอยู่เนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นยังไงพี่
กลิ่นตัวแรง
กลิ่นตัวแรง
ค่ะ แล้วก็ถ่ายเหม็น
ถ่ายเหม็น
ขนร่วง ค่ะ
ปัญหาที่เกิดกับสุนัข
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่เลี้ยงกี่ตัว
ทั้งหมดมี6ตัว
6ตัวเลย
ค่ะ
พันธุ์อะไรมั่งพี่
พุดเดิ้ลทอย1ตัวชื่อกระเป๋า เป็นลายหูเป็นลายที่หู
อ๋อมันมีปัญหาเหมือนกัน
ไม่มีปัญหาก็ทานโกฟิตไปแล้วดีขึ้น แล้วก็
ตัวที่สอง
ปอม
ปอมปอม
มีมี่
มีมี่
มีมี่ก็ โรคหัวใจ
โอ้
ต้องทานยาตลอดโรคหัวใจเขาจะหอบ
มันเป็นไงโรคหัวใจ อ๋อครับ
แล้วหายใจไม่ได้ ค่ะแล้วก็มี
ตัวที่สาม
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
<laughs> ชิวาว่าขนยาว
อากะ
ก็เหมือนกันคือกลิ่นตัวแรง
กินตัวแรง
ค่ะชอบท้องเสีย
ท้องเสีย
ค่ะ
ขี้เหม็นไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะตัวที่สี่
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เนี่ยคุกกี้
อ่า
ที่อุ้มอยู่นี่ค่ะเป็นชิวาว่าขนสั้น
อ่า อ้าว
แล้วก็มี
ตัวที่ห้าแล้ว
ชิสุ
ชิสุโอ
ชื่อน้ำซุป
น้ำซุปเป็นไงปัญหาเขา
ค่ะน้ำซุปก็ปัญหาคือ ท้องเสียตาเจ็บ ท้องเสียง่ายแล้วก็ตาเจ็บ
ประจำเหรอ
ใช่ สายพันธุ์เขาจะตาเจ็บ มีน้ำตาเพราะขนเขายาว
อ๋อ ครับ
จะทิ่มตาเขา ค่ะ
หมดหรือยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ ทั้ง6ตัวเนี่ย พี่ทีมเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ7 ปีแต่ตัวเล็กๆนี่มาทีหลัง
อ๋อ
ตัวแรกก็กระเป๋า
7 ปี
7-8 ปีแล้ว
สงสารเขาไหม
ค่ะสงสารค่ะรักด้วยค่ะใช่
เวลาเขาเกิดปัญหา พาไปยังไงอ่ะต้อง
โอ้ก็ต้องใส่รถไปถ้าหาหมอ
พาไปหาหมอใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงเวลามันถ่ายนี่
อ๋อก็จะเหม็นนะครับ
เหม็น
เหม็นค่ะแต่เดี๋ยวนี้ ดีขึ้นเยอะเพราะว่ามูลเขาไม่เหม็น
ดีเพราะอะไรอ่ะ
ก็โกฟิตค่ะ
เอาโกรฟีดไปผสมให้เขากินเนี่ยนะ
เนี่ย ผสมกับอาหารเลยผสมกับอาหารแล้วก็ใส่กับน้ำด้วย
โอ้ โหที่กลิ่นตัวเขาไม่มีเลยนะ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วดูสุขภาพแข็งแรง
ครับ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างอะยกตัวอย่างไอ้ตัวนี้อะ
ตัวนี้ก็คือเขา ตัวเหม็นมากอ่ะที่ว่า
โอ้แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลยนะ
แล้วก็ขนร่วง
อันนี้ก็ปกติธรรมดาเขาเนี่ย
แล้วก็ ค่ะ
นะครับ สุขภาพดีทุกตัว
ดีทุกตัวกันตอนนี้